ใส่ไปจี้กัน ใส่ไปจี้กัน
ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิด
เอาสองละลงมา
เดี๋ยวตรงนี้ทำเงาแวบเลยนะจิ
โอ้โหทำเงาจริงๆยอมรับเลย เงาทั้งพื้นทั้งฝาผนังเนี่ยเงาแวบเลยอะ
เนี่ยเห็นไหม
หลวงพี่ครับตอนหลวงพี่มาหลวงพี่นั่งตรงไหนครับ
นั่งข้างล่างนะครับ
ล่างสุดเลยเหรอ
อาจารย์นั่งตรงไหนอาจารย์มันมีแต่พื้นเฉียงๆไหม
คุณถ่ายวิดีโอด้วยป่ะ
กำลังถ่ายอยู่เนี่ย
จะได้รู้
มันแถวนี้มันเอียงอ่ะมันต้องหาที่นั่งดีๆมันเอียงหมดเลยตรงเนี้ย มัน slope มาก
นั่งตรงไหนพี่สิ
ลงไปอีกอยู่นะ
ไม่รู้ดู
ไม่รู้ว่าทำบันไดหรือเปล่า
ตรงนี้ไม่ต้องมีบันไดครับมันเดินลงได้หลวงพี่
แล้วก็ถามตัวเองว่าฉันมาทำอะไรที่นี่
มองเห็นพี่สิอ่ะ เปิดกว้างๆให้ พี่สิกล้องมาดีมาพี่ถือกล้องมาถ่ายให้
พี่เบิร์ดพี่ติ๊กที่ทำอยู่ พี่ติ๊กนี่รู้สึกจะออกมาเต้นนะถ้าจำไม่ผิด สมัยก่อนเป็นเด็ก
แล้วพื้นนะขี้โคลนเหนียวด้วยนะเนี่ยบอกก่อนว่าน้ำมันไหลลงมานี่เนี่ยฝนตกน้ำไหลมานี่เลยขี้โคลนเลยเนี่ย
หลวงพี่เห็นที่อาตมาส่องไหม
นะโอ้ยตายตายตายค้างคาวเต็มฝาผนังถ้ำเลย เสียงดังแน่แล้วก็บินเขาตกใจบิน นี่สินั่งบนเล็ก นั่งไหน ความทรหดจริงๆทางนี้
มันจะมีสองที่มีทางซ้ายด้วยตรงนั้นผมสำรวจ
ขี้โคลนลึกด้วย
กับข้างล่าง
จานถือทั้งนั้นเนี่ย
ยังไม่ทันไรเลยกล้องเปิดมาแล้ว <laughs> ไอเสื้อเปิดมาแล้ว
ตรงนี้ก็ได้อยู่
มองเห็นไหมพี่สิ หนูยื่นด้วยจาน
ตอนนี้เรากำลังลุยถ้ำมืดนะครับ
มืดจ้ะมืดจริงๆ
มืดสนิท มืดจริง
ตรงนี้ก็ได้อยู่นะโยมพี่
มีข่าวลงน้ำมันไปแป๊บเลยตรงนี้
นี่มันลื่นนะจะขึ้นยากนะเนี่ย
ตรงนี้ขึ้นยากลงยาก นี่ตรงนี้
จับเชือกไว้พี่สิมันลื่น
เห็นไหมข้างบนหัวนู่นน่ะ
เห็นยังบนหัว
นี่เลย
จี้เห็นไหม
โหเห็นแล้วงูนี้
นี่ไง
จานอย่าส่องเยอะ
ๆโอ้โหเห็นกันเต็มใช่
จานเห็นป่ะวิดีโอเห็นไหมจ๊ะ
อย่าไปใกล้ๆกัน
ยังตับปรับนะเอาไม่บินนะเว้ย ตกใจนะเจสิอะไรยังไง
เดี๋ยวเยี่ยเดี๋ยวเยี่ย
เอา
นี่ไงตรงนี้นะ
เห็นรูปพี่สิ
แต่นั่งตรงนี้ไม่ได้มันทางน้ำ
ไม่เป็นไร
ทางน้ำ ตรงนี้ทางน้ำไหม
นี่ตรงนี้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 นี่นี่ตรงนี้นี่ถึงสายไฟ
โอ้โห เจสิทางน้ำ
มันมีทางซ้ายกับมันมีทางล่าง
โอ้
อาจารย์นั่งไหนมานั่ง
ผมไปนั่งข้างล่างนู้นน่ะ
โอ้นั่งข้างล่างเลยเหรอ
โห
ใช่มันไปต่อได้ตอนที่ผมไปนั่งนะ
แสดงว่าฝนตกมาน้ำมันไหลลงมาไหนอาจารย์
ต้องตกเยอะจ้ะหลวงพี่
ฮะ
ต้องตกเยอะถึงจะไหล
ต้องตกเยอะมาก แบบ
เนี่ยไหล
นั่งเนี่ย
ตกแบบ 3 วัน
ลงนี่เลย
3 คืนอะไรเงี้ย
เนี่ยกำลังน่านั่งพี่สิ
เมื่อกลางคืนแล้วก็ลงรูนี่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่เปลี่ยนเลย
ใช่หลวงพี่
ลงรูนี่ลงไปข้างล่างนู่นเลยนี่ไง
ใช่
โอ้โหลึกมากเลย
อืม อืม
ลึก
พี่เดี๋ยวบอก
อย่านั่นระวังหล่นนะ
ถ้าโยมพี่กลัวก็เปลี่ยนที่ก็ได้จ้ะ
ลึกนี่ ยืนดี
ไหวไหมพี่เส
อืมไม่เท่าไหร่ได้โอเค
ไหวไหม
ได้หมด
จะลงไปอีกไหม
อาจารย์นั่งตรงไหนอ่ะ
ผมลงไปนั่งข้างล่างนู้นเนี่ย
แล้วเจสิบอกก่อนว่าพื้นมันเปียกนะคุณต้องทรมานพื้นแฉะเลยนะ
ข้างล่างมันมีบันไดมันได้ไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกันโยมเอยหลวงพี่เพราะผมเคยมาไกลสุดแค่นี้
อ่า
อ๋อ
โยมเขาเคยพาโยมมาไกลสุดแค่นี้
เดี๋ยวผมลงไปดูก่อนก็ได้นะครับ
ผมไม่ได้ลองลงไป
อ่า
พี่
ก็เลยไม่รู้ว่าข้างล่างมันเป็นยังไง
ในเรื่องสำรวจผมชอบสำรวจแต่ว่า โอ้ฝาผนังดู ฝาผนังอีกเต็มเลย
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
สำรวจผมชอบสำรวจอยู่แต่ไม่แนะนำให้นั่งอ่ะ จริง
ใส่ตะปู
โอ้โหลงอีกลึกเลย
จับเชือกเอาไว้นะหลวงพี่
จับเชือกไปดีลงพี่นะลื่นไม่ได้นะ เพราะว่าดูท่าทางแล้วถ้าลงไปอย่างนี้ถึงตีนเขาใช่ดิ ถึงตีนเขาเลยแหละ
มันเดาว่าหลวงพี่ตรงนี้มันน่าจะเป็นทางน้ำผ่านนะผมว่า
ใช่ถูกต้องทางน้ำผ่าน เพราะมันมีรอยน้ำมานี่ไง มีทางน้ำมาเนี่ยตรงนี้
อืมนี่แล้วแต่ถ้ำ
ตอนนี้มันลงไปมันก็
อากาศมันยังดีอยู่เลยอากาศแบบ
อืม จากปลอดโปร่งอยู่
เต็มที่อะอากาศดีกว่าศาสดาอีกนะถ้ำศาสดาอีกอะ ถ้ำนี้ยังอากาศดีกว่าเยอะเลยอะ
เดี๋ยวว่าคิดว่าไม่น่าลงหรอก
อาจารย์ไม่ต้องลงแล้วล่ะหนูว่าพอแล้วแหละ ตรงนั้นมัน
เดี๋ยวลงไปดู ข้างหลังก็ได้
ได้เหรอ
สุดแค่นี้เพราะลงไปอันตรายดูแล้วเพราะมันชันมากเลย
ข้างล่างมันมืดแล้วครับ
ฮะ
ลงไป
เชือกก็ไปสุดแค่นั้นไหมอาจารย์
ไม่มีบันไดลงมาอีก
มีบันไดไปถึงข้างล่างครับ
เป็นบันไดเหล็กหรือบันไดอะไรหลวงพี่
บันไดไม้ค่ะ
บันไดไม้ครับ
บันไดไม้ไผ่
อืม บันไดไม้
ไม้ใบไผ่
ไม่ค่อย
บันได
เมื่อตอน
มั่นใจ
ลิง
ที่แล้วที่ผมมาผมก็ลงตรงนี้ไปครับก็บอกให้นั่งตรงนู้น
อะ มันนานแล้วไงหลวงพี่
ไปนั่งไหนอาจารย์นั่งนู่นเหรอ
อาจารย์คราวที่แล้วนั่งไหนเราไปสุดอีกเหรอ
ไฟส่องแล้วเนอะ
ฮะ
อาจารย์พามาที่แล้วลงไปอีกเหรอ
อ๋อผมเคยเรียกผมลงมาตรงนู้นครับ
เหรอ
แต่ว่าไม่ต้องก็ได้เลย
ไม่ต้องหรอก
เอาที่ปลอดภัยดีกว่า
ใช่ถูกต้อง
พอแล้วดีกว่าหนูว่าแค่นี้แหละ
พออาจารย์ขึ้นเถอะ
พอกันเถอะ
เอาเป็นที่ปลอดภัยดีกว่า ลึกลึกเกินไป
อาจารย์จะลงไปดูป่ะน่ะ
ผมอยากลงไปดู
เอาอาจารย์เลยลงไปเลย
เฮ้ยอาจารย์ไม่ต้องลงอาจารย์ เพราะมันไอ้นั่นน่ะมันบันไดไม้ไผ่มันผุแล้ว มัน
เก๊ก
มันนานแล้วนะหลวง
ผุแล้วมันหลายปี
2 ปี
พี่
เป็นปีมันผุแล้ว
ที่แล้วนะ
มันนานแล้วนะหลวงพี่
ถ้าหักตุ๊บทีแล้วลุลงเลยนะไม่ได้นะมันเป็นไม้ไผ่อะ
ผมไม่ค่อยกล้าเสี่ยงเท่าไหร่นะ ด้วยความเป็นห่วง
ลึกไหมอะ
ลึกลึก
นิดหน่อยไม่ลึกมากครับมันเป็นชันๆเอ้ยพลาดลงไป
เอาลงไปเลย
ผมลงมาแป๊บ
เอาเลยอาจารย์อะ พี่สิอ่ะปิดเอง
ทำไมคุณจับฉลากได้ดีจังเลย คุณจับก่อนพี่ใช่ไหมเนี่ยสิ
จากก่อนหนู
ใช่